จากบรรยากาศความอบอุ่น รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ มิตรภาพ จากวิ่งชิลวิวดอย สู่ปีนี้วิ่งเติมฝัน ปันรักให้น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ ทุกความประทับใจจะกลับมาอีกครั้ง โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ร่วมกับศิษย์เก่าโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์จัดงานวิ่งเติมฝันปันรักให้น้อง ฝางชนูมินิมาราธอนครั้งที่ห้า งานวิ่งเพื่อสนับสนุนโครงการเตรียมความพร้อมสำหรับการศึกษาต่อของนักเรียนโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ มีระยะทางวิ่งมินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร ระยะทางวิ่งฟันรัน หก กิโลเมตร ตลอดเส้นทางเราจะพาทุกท่านไปชื่นชมความงดงามของบรรยากาศแห่งขุนเขา และแสงแรกแห่งรุ่งอรุณของวันใหม่ อบอุ่นไปด้วยแสงแดดที่ฤดูหนาวที่อบอวลไปด้วยบรรยากาศแห่งมิตรภาพจากพี่สู่น้องในตลอดเส้นทางการวิ่ง ผู้ชนะจะได้รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล ดังนี้ อันดับหนึ่ง Overall ชายหญิง จะได้รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล สองพัน บาท ผู้ชนะอันดับหนึ่งทุกรุ่นอายุ จะได้รับเงินรางวัล ห้าร้อย บาท พร้อมถ้วยรางวัล และผู้ชนะอันดับสอง อันดับสาม ทุกรุ่นอายุจะได้รับถ้วยรางวัล เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าสมัคร สามร้อยห้าสิบ บาท และ วี ไอ พี หนึ่งพัน บาท วี ไอ พี หน่วยงาน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ห้องอำนวยการอาคาร ห้า โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ แฟนเพจฝางชนูมินิมาราธอน หรือโทร ศูนย์ แปด หก สี่ สาม ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ แล้วมาเจอกันที่งานวิ่งเติมฝันปันรักให้น้อง ฝางชนูมินิมาราธอนครั้งที่ห้า ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก